คุยธรรมดาเลย ถามแล้วคุยมาเลย เออ
นี่กาแฟผม
อ่ะเอาคุยได้บาย
ครับวันนี้นะครับ
ครับผม
มีพี่รัก มีพี่ผู้ช่วยนะครับ
ครับครับผม
คนเดิม ผมคนใหม่ไม่ใช่คนไม่ใช่คนก่อน
อ่า อ่า
เนาะนะครับวันนี้ผมไปเสริมสวยทรงผมมาแล้วครับวันนี้ไปโกกมา วันนี้นะครับเราจะนั่งพูดวันนี้วันที่เท่าไหร่พี่วันหวยกิน
ที่สอง
วันหวยกิน
โอเค
วันหวยกินนะครับวันนี้
เราไม่โชคไม่ลาบด้วยอ่าไม่โชคลาภทุกคน
วันนี้วันที่สอง มันต้องเป็นวันของเราเนี่ยพี่เนาะ
ใช่ครับผม
นะครับวันนี้เป็นวันที่สองนะครับเวลาก็ประมาณสักสามทุ่มได้นะครับเวลานี้นะฮะ
ครับผม
วันนี้เราจะมานั่งชมธรรมชาติโอ้แต่มืดอันนู้นอันนู้นไฟไหม้ป่าพี่
ลิงของข้าวหลามครับ
เออเผาเอาเผาข้าวหลามนะครับ
ของข้าวหลามครับ
ไม่มีอะไรครับคลิปนี้นั่งพูดคุยกัน แต่เราจะพูดคุยกันเรื่องผีวิญญาณ
ครับ
พี่เชื่อเรื่องผีป่ะ
ครับเชื่อครับเชื่อครับ ผมนี่เป็น สื่อได้ของหมอดำหมอผีเลยครับ เรื่องจริง
พี่ก็เรียกผีได้ดิ
อ่าเรียกได้เรียกได้มนต์ดำได้ เป็นจิตวิทยาครับ เป็นส่วนบุคคลครับคนที่เชื่อก็เชื่อ คนไม่เชื่อก็แล้วแต่ไปครับ
มีหลายคนพี่บางคนก็เชื่อเรื่องเรื่องผีวิญญาณ
ครับ
แต่บางคนก็ไม่เชื่อ
ครับแต่ผมเชื่อครับผมเนี่ยผมเป็นจ้ำเป็นจ่าอยู่อยู่วันนี้ครับผม
โอ้
ผม
จำจากคือไหนนี่พี่
เคยเรียกเจ้าที่เจ้าทางเรียกผีได้ครับ
ฮะ
เรียกผีได้ เรียกเจ้าที่เจ้าทาง
พี่เรียกผีได้
ครับผม
เอาอย่างนี้
ครับ
พี่ทำไงได้ เอาลองเรียกทีอ่ะ
อ่ะผมเรียกผีมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเนี้ยเราอยู่ในป่า
ครับ
แล้วตอนนี้เรามีเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะ
ครับผม
ที่ผมนั่งกันเนี่ยครับ
ครับ
บริเวณตรงเนี้ยมีศาลนะครับ
ครับไม่ใช่
อ่ามีศาลแต่ทีเนี้ยเป็นศาลเจ้าที่เจ้าทางละ
ครับ ครับผม
ผมจะลองให้พี่เนี่ย
เรียกอ่ะ
เรียกไหมกล้ากล้าเรียกไหม
เรียก เรียกได้ครับ ก็ก็เรียกก็เรียกครับ
เอาจริงนะ พี่ทำยังไงก็ได้อ่ะให้ผมเชื่อว่ามีจริงอ่ะ
อ่ะ อ่ะงั้นผมจะเชิญนะครับอ่ะ
เดี๋ยวพี่เชิญทำอะไร
จะให้เขามาเป่าไฟให้ดู เขามีเขาไม่มีวิญญาณเขามีตัวตนเขามองไม่เห็น เขามีมาแต่ลมกับพระพาย
ก็ตอนนี้มันมีลมอยู่
อ่ะลมอยู่คือเจ้าที่เจ้าทางพระพระพาย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพี่แกพูดเรื่องพอพี่แกพูดเรื่องเจ้าที่เจ้าทางลมก็โชยมาเลยนะ
ใช่จะเรียกเขามาให้ดูเป่าให้ดูว่ามีจริง
อ่ะ
อ่ะเอาปิดเลยปิดเลย
เรียก
อ่ะอ่ะเชิญ
เดี๋ยวแล้วออกเสียงไหมเนี่ย
ออกได้ก็ออกได้ไหม
ไม่ออกได้ไหม
ได้โอเคโอเคป่ะ
เอาไม่ออก เอาไม่ออกเสียงนะครับ
อ่ะ
ตอนนี้พี่เขากำลังลองเรียกดูนะ
อ่ะขอขอ
ตอนนี้ลมนิ่งนะครับตอนนี้ลมนิ่ง
ขอ ขอให้ พระพายเป่าให้ลมหน่อยครับ ขอมีลมหน่อยครับพระพายขอเชิญเนี่ย ให้โชว์ฤทธิ์เดชขึ้นมาพระพายครับ
ตอนนี้ทุกคนจ้องที่เทียนนะครับ
ครับมีลมมาครับ ครับจากไม่มีลมจากลมไม่เกิดขึ้นมาครับ มาครับมามาครับมาครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เฮ้ยเฮ้ยดับว่ะเฮ้ย
มาครับมาครับ มาครับมาครับเชิญครับเชิญครับ ขอเชิญครับมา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 ครับ
เฮ้ยดับว่ะเฮ้ย
มาครับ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 เชิญมาครับมาครับเชิญมาแสดงให้เห็นครับเชิญครับเชิญครับ ครับมาเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เออ เอาพอพอพอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่าเชิญเชิญให้เห็นครับ
พอแล้ว
ว่ามีจริงไหมครับแต่มันมองไม่เห็นแต่มีเสียงมีลม
ลมลมลมมีจริงนะฮะแต่ว่าลมไม่แรงแต่ว่าเทียนเราเนี่ยอาถ้าลมแรงจะอีกแบบหนึ่งเห็นไหม
เอามาครับมามา
อันเนี้ยเทียนจะค่อยๆดับ
มาแล้วมาแล้ว ครับมาครับ
เทียนจะค่อยๆแต่ไม่ดับ
ครับไม่ดับแต่เชิญเข้ามาว่าเขารับรู้แล้วว่าเรียกเข้ามา
เอานอกจากเทียนแล้วมีอะไรอีก
ก็หลายอย่างจะดูอะไรครับ
พายุได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
พายุเฮอริเคนนะ
โอ้โห มันเดือดร้อนทั้งประเทศนะครับมันลำบากใจเอาแค่นี้ดูคลิปนี้ก่อนครับคลิปนี้ก่อนนะ
เอา เอาแค่เทียนก็พอ
แค่เห็นก่อนครับจากลมไม่มีกับมีลมครับเรียกมาได้ดูก่อนครับ
พี่เคยเรียนมาเหรอ
ก็เรียนชาดำ
วิชาแบบนี้เหรอ
ครับเรียนมาเรียกลมเรียก
เรียกเรียกผีได้
ได้
เรียกผีวิญญาณได้
ได้
และอะไรอีก
เรียกลมได้
เรียกลมได้
ได้ดับลมได้
ดับลมได้
ได้
อันนี้ก็จะดับแล้วเนี่ย
ดับครับเรียกดับได้ นะครับเรียกมาได้อีมานี่
แต่แต่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยลม ลมลมมา
จากนิ่งเลยครับจากนิ่งเลยนะครับ
อืม
นั่งมีแต่เสียงเทียนมีลมมา
พี่เชื่อเรื่องผีวิญญาณไหม
เชื่อครับ มีจริงครับ คนที่เชื่อนะ คนไม่เชื่อไหมว่าผมสั่งดับก็ดับได้ครับ ขอให้ดับเทียนครับพระปู่ดับเทียนหน่อย
พอพอเราพูดเรื่องนี้นะครับลมก็จะมาเรื่อยๆนะครับ
มาเลยครับไม่มีตัวมีตนนะครับอ่ะ
พี่พี่แกเนี่ยพี่ผู้ช่วยแกเนี่ยนะครับแกมีเขาเรียกว่าอะไรสัมผัสเหรอ
มันสภาที่หก
รู้
ครับรู้แล้วมีมนต์ดำด้วย
ตอนเนี้ย รอบตัวเรามีอะไรไหม
มีครับเขาดูอยู่ครับเขาเรียกอยู่มีเจ้าที่เจ้าทางดูแลอยู่ครับผม
ที่นี่นะ
ครับที่นี่พ่อปู่
บริเวณตรงนี้นะครับ เมื่อ เมื่อวันก่อนมั้งวันวันที่หนึ่งไอ้วันก่อนวันที่หนึ่ง
สำเร็จสำเร็จ
เราได้มาทำคลิปนะครับ
ครับ
ข้างบนที่เป็นเขา แต่ด้านล่างเนี่ยจะมีศาลนะครับเดี๋ยวผมจะดูจะผมจะให้ชมนะครับศาลเราอยู่ด้านนี้นะครับอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะเป็นศาลพ่อปู่ใช่ไหม
ครับไม่กะ พ่อปู่ความเย็น
พ่อปู่ผาลมเย็นแล้วก็ แม่
ตะเคียนครับ
แม่นางตะเคียนนะครับ
ครับผมครับผม ครับแต่ก็ไม่ไม่มีเสียงไม่มีตัวไม่ตนแต่มีแสงให้เห็นครับ ดูดูเหตุการณ์ดูที่ลม ดูที่ลมนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้พี่ยังเรียกอยู่หรือว่าหยุดเรียกแล้ว
ครับ หยุดเรียกแล้ว
หยุดเรียกแล้ว
อ่า
นะครับ
มาปกติ
อืม
ปกติครับ
ปกติอันนี้ปกติแล้วเนาะ
ปกติแล้ว
นะครับอันนี้อันนี้
ถ้าจะให้ดูอิทธิฤทธิ์ไหม
กาแฟกาแฟนะครับ
ดูที่เด็ดแกไหม มาครับมาเป่าแล้วครับไปทีครับมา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 มาครับมามาครับดูเรื่องมามาครับมาครับมาดูดูไฟครับดูครับมา
พี่พี่แกตาเหลือก
ดูครับดูดูไฟครับดูไฟ
น่ากลัว
มาไหมครับมา
มา
เอาเป่าครับเป่าเสียงครับเป่าเสียงครับเป่าเสียงเป่าครับไฟครับ อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
อ้าวดับแล้วครับ
ใครไม่เชื่อไหม
แจ๋ว ดับแล้วดับแล้ว
เอาไปจุด
เอาจุดใหม่ครับ
ใครไม่เชื่อ
อุ้ยลมมา
อาจจะหมายดูได้ลม
โอ
เฮ้ย
มาไห้ม
มาเว้ยเฮ้ย
โอ้ยขนหัวลุกเลยผม
ดูครับพระปู่ดูป่ะ อ่ะ
อ่านี่
ดูครับดูครับปกติครับดูป้องครับป้องครับดู
เออ
ดูครับนะ
ผมทานกาแฟดื่มกาแฟ
อ่ะดูครับดูครับดู พระปู่ขอยังเล่นสำเร็จเป่าเทียนสำหรับอะไรเพราะมาจริงอย่างเด็ด ดูครับดู ว่ามาจริงไม่จริงครับดูครับดู
ผมปิดปากนะผมปิดปากนะปิดปากปิดปาก
ปิดปากปิดปากเลยครับปิดแม่นะครับแม่เลย
ผมปิดปากแล้ว
ครับผมพ่อปู่
เอาให้ดับสิเอา
เอาพ่อปู่มาเป่าไฟแล้วเป่าครับ
ดับเลย
ดับพ่อปู่เป่าไฟครับครับพ่อปู่
ดับดับเลย
อ่าฮะปู่เป่าไฟครับสาธุครับ
พี่ พี่ว่าพี่เชื่อเรื่องผีใช่ไหม
ครับหลวงผี ผมเป็นจ้ำเป็นจ่าที่นี่ครับผม
แล้วพี่มีความพี่มีสัมผัสพิเศษอะไรที่รู้ว่าตรงไหนมีผีไม่มีผี
สื่อสาร ครับสื่อสารจะพ่อจะแม่ได้
เอาผีเอาผีอ่ะพี่พี่สัมผัสยังไง
ก็สื่อสารได้ครับ
ยังไง
เขารู้สัมผัสได้คือว่าจะเลี้ยง เลี้ยงไร่เลี้ยงนาทำหาหมดทุกคน
เดี๋ยว สมมุติว่าเอาเอาผีนะเอาผีนะ
ผีครับ
เอาผีนะ
ผีทุกอย่าง
ผีวิญญาณเนี่ย
ครับ
พี่รู้ว่ามี
มีจริงๆครับ
รู้รู้ล่วงหน้า
ล่วงหน้าเลย
อ่ะสมมุติว่าเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยเรานั่งอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
มีไหม
มีครับ
ผีนะ
มีครับ
ตรงไหน
เขามองอยู่ครับ
เหรอ
อยู่ข้างๆเลยครับ
เนี่ย
ครับข้างๆเลยครับผม
ตรงเนี้ย จริงอ่ะพี่
มีเรื่องจริงครับ แต่มองไม่เห็นเขาเขาเห็นเราครับผม
เขาเขาเห็นเรา
ครับ
แต่เราไม่เห็นอยู่แล้วแต่เราไม่เห็นอยู่แล้ว
ครับ สัมผัสได้
พี่สามารถสัมผัสได้ว่า ผีน่ะมีจริง
มีจริงครับ
รู้ว่ามี
มีครับ แต่สัมผัสไม่ได้จะรู้มองเห็นเขาเขาเห็นเรา แต่เราไม่เห็นเขา ถ้าท้าทายจริงได้เขาให้เขาเป่าไฟเป่าลมได้หมดเลย
เป่าไฟไม่เอาแล้วเป่าไปแล้ว
เอาแล้วแต่สามารถจะอะไรก็แต่
พี่สามารถสัมผัสได้ตรงนี้
ครับเสียง หนึ่ง กับ
แล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ยเวลาเนี่ยมันดึกแล้ว
นะครับผม
พี่สัมผัสได้ไหมว่าเมียจะมาตาม
ไม่มีครับ บอกไม่มีครับ
เมียไม่มาตาม
ไม่ไม่ตาม
อันนี้เราเราสัมผัสได้เลย
ทำมาได้เลย
นอกจากผีแล้วเรายังสัมผัสว่าเมียมาตามไม่มาตามรู้
รู้หมดเลยครับ
ถ้ามาถ้ามาตามนี่
เพราะ คือเทพปกรักษาแล้วหมดแล้ว
โอ้เทพปกปกรู้ด้วยเหรอ
ครับผมมีกระบาดมีเทพ
ถ้าเมียมาตามนี่ แย่เลยนะพี่นะ
ไม่มีครับไม่มี
หัวแตกเลยนะ
ไม่มีครับไม่มีแตกครับ
ไม่มาตามรู้สัมผัสได้
ครับธรรมได้มีเทพมันเราปกรักษาเอาประจำหน้าที่เขาลุกหมดเลย
สัมผัส โอ
เทพ้ ปกคุ้มครอง
เดี๋ยวเมียมาตาม
ไม่มีครับไม่มีครับเลยผมรับประกันครับผมเป็นอาจารย์
ถ้ามาตามตัวใครตัวมันนะ
ไม่มีครับผมรับประกันผมเป็นอาจารย์เลยผมตั้งสำนักเลยเลย
วันนี้เราคุยกันเรื่องผีนะครับวันนี้
ครับผมเรื่องผี
คุยเรื่องผีวิญญาณนะครับ
แต่จะมีผีอีกอย่างหนึ่ง
ผีอะไร
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูกันอ่าผีเมนเผาระเบิด
ผีอะไรพี่ผีอะไร
อ่าเดี๋ยวพา
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเราเราจะไปเมน
พาไปดู อ่าเผาระเบิด
เรา
เผาระเบิด เผาระเบิดตุ้มเลย เดี๋ยวพาไปดู
เมนจริงอะพี่
อ๋อเรื่องจริง
เมนระเบิดอะ
อ่าเผาระเบิดตุ้มเลยเผาไม่ได้เรื่องจริง
ภาค เราไปภาคใต้เลยเหรอ
ไม่ใช่ไทยหรือว่าเราแท้
ออกว่าเรานะ
เรื่องจริง
นึกว่าไปภาคใต้
เขาเรา ระเบิด เรา
ตอนนี้ภาคใต้เราสงบแล้ว
เป็นระเบิด แล้วกบแล้ว
แต่นี่เมนเราระเบิด
มันระเบิด
ตุ้ม
ตุ้มเลยออกข้างหน้าทำเรือวิ่งหนีหมด ไม่ใช่เลย ระเบิดปอง
ไม่ใช่ในหนังในอะไรนะ
โอ้ไม่ใช่
ในละคร
ไม่ใช่ละครซี่งั้นไม่ใช่
จริงจริงๆเลยจริงๆเลย
ของจริง
เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวไปดู
พี่อย่าโกหกนะ
โอ้ย ยืนยันครับ
เขาว่าเขาว่าเมนนี้น่ากลัวนะครับ
เดี๋ยวไปดูครับดูกันระเบิดตุ้มเลย ยิ่งกว่าเอ็มสิบเก้าอีก
เดี๋ยวนะ
เออ
ไอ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 เมนระเบิดอะเราเราเราไม่เป็นห่วงหรอก
เออ
ผมเป็นห่วงพี่อะจะขับรถไปดูเมนยังไง
โอ้ไปก็ไปก็ได้อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วผม ทำงานมา สี่สิบกว่าปีแล้ว
เมื่อเมื่อวันนั้นได้ข่าวว่าล่วงถนนน่ะ
ไม่รู้ครับคือแงะซ้ายบอกเพื่อนนะปลอดภัยคือรักเพื่อนกว่า
พี่จะกินน้ำมากจะกินน้ำมากมันจุก
รักเพื่อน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 ครับรักเพื่อนกับรักตัวเอง
เห็นมาอยู่ดีๆด้วยกันเนี่ยฮะ
ครับรักเพื่อนรักเพื่อน
ล่วงถนนซะอย่างนั้นเนี่ย
ไม่ใช่แงะซ้าย
แงะโอ้แงะ
ครับ
ผม
ไฟผมไม่ดี
ไอเมนระเบิดนะผมไม่ผมไม่ซีเรียสนะผมซีเรียสตอนที่พี่จะขี่รถไปดูเมนนี่เนี่ย
โอ้ไม่ต้องกลัวครับผมรับประกันเอาไว้
ตรงๆพี่ตรงๆ
โอเควันนี้ผมรักษาเพื่อน
ใส่หมวกกันน็อกด้วย
ก็ วันนี้ลืมหมดแก็บมา
เอาเอาใส่หมวกนี่ไป
รักษาเพื่อน
ใส่หมวกกันน็อกยิ่งไปกันใหญ่เลยทีเนี้ย
ครับ เพื่อนปลอดภัยผมปลอดภัยทีนี้ผมรักษาเพื่อนกว่าตัวเองเจ็บไม่เป็นไรเขาเพื่อนปลอดภัยอย่างเดียวครับผมขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่าเสือหมวกกันน็อกนะครับ
โอเค
<laughs> รักชาวบ้านรักจริง
นี่เราคุยเรื่องผีวิญญาณนะครับ
เอาผีวิญญาณเรื่องจริงครับจริง
นะฮะ รอบตัวเราเนี่ยไอ้ที่ขำๆกันเนี่ยฮะแต่ไอ้ที่รอบๆเราเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยนะพี่
มีเรื่องจริงครับ
อันเนี้ยเนี่ยนะครับ
มีจริงครับ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันอยู่ในป่านะเดี๋ยวผมจะดูรอบๆเดี๋ยวผมจะส่องรอบๆนะครับอยู่ในป่าเนี่ย
ป่า ครับ เรื่องจริง
นั่งกันสามท่านสามคนแล้วเนี่ย
ครับ
นั่งอยู่กลางป่านะ
ครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็จะพามาดู ท้าได้ท้าพิสูจน์ได้ครับ
ที่ไหน
ที่นี่เลย
เออนะครับ
จนนี้ครับ
พี่อยู่พี่อยู่ที่ไหนพี่ก็มาแล้วกันแต่ผมไม่มาแล้ว
มาพี่มาดูเลยมาดูเลยครับถ้าพี่สนใจกดแชร์กดแชร์มาหาผมเลยที่นี่
กดสองแชร์เลยนะแชร์แชร์นะ
ผมแชร์เลย อ่ามาหาพี่ยังเลยพี่รัต
อืม
ชื่อเสียงอยู่ที่นี่ ไม่เสียหาย
เดี๋ยวเราจะดูเมนระเบิดกัน
ครับผม
พี่ต้องขับรถไปเองนะ
โอเค
ไม่ใช่ขี่ไปชนเมน
ครับเรื่องจริงครับ
ไม่ใช่ขี่ไปชนเมนนะ
ครับเรื่องจริงครับเรื่องจริง
เมื่อวันนั้นยังล้มอ่ะ
เออเรียกเพื่อนไป
เอ๊ะไม่เห็นอาการไม่อย่างนี้นะ
ห่วงเพื่อนห่วงเพื่อน ห่วงเพื่อนห่วงเพื่อน
เดี๋ยวผมกินกาแฟก่อนนะพี่
โอเคห่วงเพื่อน
กินกาแฟกัน
เพื่อนปลอดภัยอย่างเดียวไอ้ผมไม่ห่วงตัวเอง
อ่านนะครับเดี๋ยวเรานั่งนั่งนี้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูเมนระเบิดกัน
อ๋อด้วยกันโอเค โอ้รักเพื่อนตัวเองไปไปมันเนอะ
เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอเคครับผมเชิญครับเชิญ ขี้ตรวจพร้อมเลยนะ ไอ้เรื่องจริงไม่ได้โกหก
ปุ๊บอ่ะนะครับ
ขับมาเลย
อันนี้อันนี้เอาจริงแล้วนะครับ
เดี๋ยวครับผม
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว บริเวณตรงนี้นะแม่พี่บริเวณตรงนี้นะครับที่ว่าเราได้นั่งคุยกันตรงนู้นนะครับ
ครับ
ที่ว่ามีอาสาร พ่อปู่นะครับก็คือตรงนี้นะครับ
ครับภูผา
พ่อปู่ผาร่มเย็นใช่ไหม
ผาเมืองเองครับผม
นะครับพ่อปู่ผาร่มเย็นนะครับที่ปกปกปกป้อง
ครับ
คุ้มภัยให้กับ
ชาวบ้าน
หมู่บ้านนะครับผาร่มเย็นตรงนี้นะครับชื่อก็เพราะนะ
ครับ
ผาร่มเย็นนะครับทำให้อยู่เย็นเป็นสุข
พระปู่ผาเย็น ครับ
นะครับนะฮะ
ผาเย็น
วันนี้พี่ผู้ช่วยก็ เหมือนเดิมนะครับพาเรามานะครับ
ครับ ผม
มามาชมมาชมธรรมชาติ
ธรรมชาติ
นะครับช่วงมืดๆนะครับ
ช่วงค่ำช่วงดึกๆหน่อย
ตอนแรกเราจะไปดูอะไรนะเตา อะไรเมนเมนอะไรนะ
เมนระเบิด
เมนระเบิดทีเนี้ยตอนแรกอะที่เราจะไปดูกระดูกอะไรนะพี่เมื่อเมื่อ
อ่า
กระดูกโบราณแต่ตอนเนี้ย
โบราณโบราณโบราณ
กระดูกโบราณอะเขาได้ เอาเก็บไปแล้วเนาะ
ขุดขุดขุดบ้างแล้ว
เก็บไปแล้วนะครับเก็บไปแล้วไม่มีแล้วไปดูมาแล้วนะครับก็เลยพามา เอ่อตอนแรกก็จะไปดูเมนที่ระเบิดเมนเตาที่ระเบิดนะครับ แต่ตอนนี้เรามันดึกแล้วแล้วก็เลยว่าเออเอาแค่เอาแค่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไอ้เมนเตาระเบิดอะเราจะไปดูกันวันหน้านะครับเนาะพี่เนาะ
ครับโอ้
เพราะว่าพี่พี่ไปไม่ได้แน่ละ
ครับผมแล้วปลูกเฮียนอยู่ให้หวยแม่นด้วย
ผม ฮะ
หวยแม่นด้วยผิดเป็นเดียว
ให้หวยแม่นด้วยครับ
ให้แม่นด้วยเขามาขอหลายคน
หลวงหลวงปู่เนี่ยนะ
ใช่ เขาปู่ผามเย็นเนี่ยให้
พี่ พี่เดินลงบันไดนี่ได้ไหม
ได้ครับได้
ผมเมื่อกี้ผมเห็นพี่จะขมำนะ
เอาโห
หลักดีไหมเนี่ยพี่
หลักไม่ดีขันเอา
เมื่อกี้แกไม่ได้เดินเอานะแกแกค่อยขยับลงมานะครับเหมือนขาอ่อนยังไงไม่รู้นะครับ
ครับไม่ ไม่เอาครับ
วันนี้เรามาอยู่ตรงหน้าศาลพ่อปู่นะครับ
ครับพ่อปู่ครับฝามเย็น
ครับ ก็เมื่อกี้ท่านพี่ผู้ช่วยก็ไปขอขมา
ครับผม
นะครับขอขมาแล้วก็ขอให้เอ่อ ทีมงานโคตรโกผีนะครับให้มีความสุขความเจริญแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวย
พ่อผี ครับ
มีผู้ติดตามเยอะๆมีคนชมเยอะๆ
อ้าว
โอ้ก็ขอขอบคุณมากเลยครับพี่
ครับผม
นะครับ
กดแชร์กดไลค์เยอะนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามี
ได้ยินไหมครับ
คลิปหน้ามาให้ดูไปดูหวังชมพูอีกครับ
ลิ้น ลิ้นแกอาจจะพันนิดนึง
ครับ
แต่ก็ฟังให้รู้เรื่องนะครับว่า
ครับครับผม
กดอะไรนะ
กดแชร์กดไลค์ด้วยครับ
กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
ครับผมให้ให้พี่เหลียงด้วยนะครับนะ
กดติดตามด้วย
ติดตามด้วยครับผม
อ่านะครับ
ครับผม
เดี๋ยววันหน้าเนาะพี่เนาะวันหน้าเดี๋ยวเราไปดูเตาระเบิดกัน
ครับตอนระเบิดคลิปใหม่อีกมีทำ ระเบิดอีก
อ้าวไปกันใหญ่แล้วทำทำระเบิดเราไปถึงการเราไปถึงกาญจนบุรีแล้ว
นะถ้าระเบิดอีกอ่าน้ำพุอีก นี่อยู่ท่ากวยนะครับอุทัยธานี
ตรงไหน โอ้ถ้ากวยถ้ากวยไม่ไกลไม่ไกล
ท่ากวยท่ากวยครับ
ทำระเบิด
ทำระเบิด
มีทำระเบิด
ครับผม
มีเมนระเบิด
อ่าครับผม
พี่กลับดึกระวังเมียจะตีหัวระเบิด
ครับ เอาไม่กลัวเอาไว้ครับตั้งใจทำงานเต็มร้อยครับ ไม่ต้องกลัว
เมื่อตอนหัวค่ำแกยังดีๆอยู่นะ
เดี๋ยวเอาโอเค
พี่กินน้ำมากเกินไปอ่ะ
เป๊ปซี่มันแรงหน่อยครับ
เป๊ปซี่นะครับกินเป๊ปซี่นะครับแก๊สแก๊สแก๊สในกระเพาะเยอะนะฮะ
เป๊ปซี่แก๊ส นี่ครับผม
ครับแก๊สในกระเพาะเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูครับมีอ่างเก็บน้ำท่ากวยแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะครับพาไปดู
โอ้เยอะแยะเยอะแยะนะครับเดี๋ยวพี่แกจะพาไปนะครับ
พาไปครับพาไป
นะฮะ
ครับมีมีทั้ง ตลกมีทั้งสนุกสนาน ครับพาไปดูครับพาไปดูมีทั้งสนุกสนาน
ตอนตอนเย็นๆนะครับแกก็ยังไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ พอดื่มเป๊ปซี่ไป แม่ ผมชอบแกมากเลยนะครับ
มีงานเยอะงานเยอะครับงานเยอะ
ผมต้องให้เป๊ปซี่แกกิน เนาะ
<laughs> แล้วมีงานเยอะครับมีหวังเก่าๆเยอะใหม่ใหม่ครับดู
อ่านะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมีมีอีกหลายเลยนะครับเพราะว่าเราต้องมาหาพี่ผู้ช่วยอีกหลายคลิปนะครับเพราะว่าผมได้สอบถามแล้วโอ้เยอะแยะเยอะแยะ
ครับ ครับวังโบราณ
วังโบราณ เมระเบิด
วังโจร
เมเมระเบิด
อ่ามันเบิดหลายอย่าง
อะไรอีกฮะ หลายอย่างหลายอย่างนะครับ
หลายอย่าง ครับก็ติดตามแล้วไปชมครับ
แกบอกว่ากดติดตาม
แล้วพาไปชมครับ
เดี๋ยวพาไปชมนะครับ
ครับผมอย่าลืม
เดี๋ยวผมแปลให้ผมแปลให้
อย่าลืมนะครับอ่ะ
อย่าลืมนะครับ
อ่า โอเคโอเคคนไหน
โอเคแปลว่าตกลงนะครับ ถูกหวยไหมพี่
อ่า ถูกกินครับ ถูกนิดหน่อย
<laughs> ถูกไหม
ถูกไม่มาก
ถูกถูกเหรอ
ไม่ถูก
รัฐบาลหรือใต้ดิน
รัฐบาล
อ่ารัฐบาลนะครับใต้ดินไม่ได้นะ
ไม่ได้
ใต้ดินเล่นไม่ได้
ได้โดนจับ
เพราะมันอั้น ไม่ใช่เล่นไม่ได้แล้วอั้น
<laughs> เออ อ่านโอ้เอาเปรียบกับเราเนาะ
จ่ายครึ่งหนึ่งงั้น
เอาเปรียบเราเนาะ
ใครจะไปเล่นเอา
ไม่เล่นแล้ว
อืมแต่ก็ซื้อกัน
เบื่อ เบื่อรัฐบาลแล้ว
นะ
เบื่อรัฐบาลแล้ว
โอ้เบื่อรัฐบาลนะครับเพราะว่าไม่ค่อยถูกไม่ถูก
เบื่อแล้ว ไม่ถูกเลย
เออไม่ใช่เบื่อรัฐบาลเบื่อลอตเตอรี่
เออ
มันไม่ค่อยถูก
ไม่ถูกเลย
โอเคพี่เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าเนาะ
โอเค เดี๋ยวไปเจอดุน
ที่ไหน
เข้าเขตลึกเลย
จะไปอีกเหรอ
ไป
วันไหน
บูบูอาทิตย์หน้าเจอกันครับ
โอ้นึกก็ไปวันนี้พี่ไป
บูบู
พี่ไปบูอีกแล้ว
บูเข้าถ้ำลึก ดำน้ำผุด ในมหาสมุทรทำเอ
พี่เห็นผีไหมเนี่ยตอนเนี้ย
เห็นครับ
ตรงไหน
ไม่ไกลจะบอกให้
อยู่ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย
ไม่มีนี่เขาไปนอนแล้ว
ผีไปนอนแล้ว
เขาเขาเรียกเข้าสังวสีหมดแล้ว
เออเขาเรียกอะไรฮะ
เข้ากุด
เขากุดแล้วนะครับ
เข้าหมดแล้ว
จบคลิปนี้นะครับผมต้องไปชุไปส่งพี่เขาให้ถึงปากทางเข้าบ้านนะครับ
โอ้โห มันส่งครับ
ไม่งั้นผมเป็นห่วงแก
ผมไม่ใช่ผี
ผมผมผมต้องไปส่งนะครับให้ถึงปากทางเข้าบ้านแก
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
ถ้าส่งไปถึงที่นอนได้ผมส่งไปแล้วนะครับ
ไม่ได้แล้วผมนี่เป็นหมอผี มนต์ดำ
อ่ะ
ผมเก่งมนต์ดำครับ
ตามนั้นโอเค
อ้าวผมสามารถ
เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราไปชม
อ้าว
หลายอย่างเลยเนาะพี่เนาะ
ดูดูได้ผมจะสื่อได้เป็นอาจารย์ก็ได้เลย
เดี๋ยวคราวหน้าเรามาชมกันว่า พี่ผู้ช่วยนะอาจารย์รัตน์อะไรอาจารย์ละกัน
อาจารย์รัฐ อาจารย์รัฐเออ
แกจะสื่ออะไรได้มั่ง
ได้มาเลยว่าบางส่วน
นะครับ เพราะวันนี้แกสื่อได้หลายอย่างเลย
แม่นแม่นทุกอย่าง
วันนี้แกสื่อได้หลายอย่างเลยนะวันนี้นะ
ครับ ทุกอย่างได้หมดเลย
ทุกอย่างนะครับโอเคครับ
ทั้งชีวิตครอบครัว
มีอะไรจะพูดไหม
เขาก็ฝาก ทุกคนครับดูเลยชมคลิปนี้กดแล้วก็แชร์ให้พี่ด้วยนะ
ช่องอะไรช่องอะไร
ช่อง <laughs> โกคนโคตรโกผี
อ่า
แล้วผมเนี่ยไม่กลัวผีจะพาท่านไปชม
อืม
ผมนี่เป็นหมอผี คนเราเชียร์นะครับผมไม่เคยกลัวผี ที่หนึ่งที่สองไปกับผมได้เลย
คนเดียวพี่เอาปิดกล้องด้วย
ผมไปคนเดียวเลย
พี่ปิดกล้องด้วย
ไปคนเดียวเลย
บอกบอกบอกพี่ๆเขาด้วยอ่าปิดกล้องเลย
ปิดไม่เป็นหรอก
ปิดเลยพี่ปิดเลย
ปิดยังไงแล้วก็มี
ปิดกล้องขอบคุณครับก่อนพี่
เอาขอบคุณครับที่ เราที่ชมที่แชร์นะครับถ้าใครกลัวผีมาหาผมนี่ หมอปลายังท้าผมเลยหมอปลาเก่งขนาดไหน
หมอปูหมอปู
หมอปูปลาเนี่ยไม่กลัวหรอก
เออ หมอปูที่
ไม่กลัวหรอก
อ่ะ
ใครมันแน่เลย
โอเคนะครับพี่
ครับ
เจอกันคลิปหน้านะครับ
เอาหมอคืบหน้ามาเจอ
พี่พี่ พี่เขาจะพาไปหลายที่เลย
วันอาทิตย์เดี๋ยวไปเจอหมอ
นะครับ
กุ้งก็ได้ หมอปุ้งกุ้งอะไร
ไปมีหลายหมอแล้วล่ะ
ไหนหมอเยอะแยะไม่ต้องกลัวครับ
ไป บ๊ายบายครับบ๊ายบายพี่บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบาย ของแท้ในโลกมีจริงครับ
บ๊ายบายพี่บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับของแท้มีจริงในโลก ศักดิ์สิทธิ์มีจริง